สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูฐานการผลิตโฟม อี พี เอส ชนิดไม่ลามไฟนะครับแล้วก็ จำหน่ายขายโฟมชนิดไม่ลามไฟด้วยนะครับท่านผู้ชมท่านใดจะมาซื้อมาหาก็มาซื้อได้ซื้อโฟมไปทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นกันแล้วแต่ท่านจะซื้อนะครับอันนี้ผลิตจากที่นี่แล้วก็จะต้องถูกส่งไปที่โรงงานผลิตหลังคากันร้อนปิงปองที่ห่างจากนี่ไป หนึ่งกิโลนะก็จะมีรถทอยไปให้ทอยไปให้ทอยไปให้แยกส่วนกันออกนะฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูการผลิตนะครับว่า กว่าจะได้หลังคาผนังพื้นมาเนี่ย มีความเป็นมาอย่างไรต้องใช้วัตถุดิบอะไรต้องใช้โฟมแบบไหนต้องผลิตเขาเขาผลิตโฟมอย่างไรนะครับ โรงงานเรากำลังขอ มาตรฐาน ไอ โอ อยู่นะครับคาดว่าอีกประมาณเดือนหรือสองเดือนก็จะแล้วเสร็จมาตรฐาน ไอ โอ แล้วแต่มาตรฐานการก่อสร้างการ ผลิตเครื่องจักรอยู่ในนี้เนี่ยได้มาตรฐานหมดแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของ boiler เรื่องของอะไรก็มีมาตรฐานส่งพนักงานไปอบรมเรื่องการควบคุมไอ้น้ำหม้อน้ำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับมีใบ cer มีใบอะไรครบหมดนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องมาตรฐานนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูเลยตามผมมาเลยครับ อันนี้ก็บ้านพักคนงาน อันนั้นรถหกล้อเตรียม คอยโฟมที่ถูกตัดแบ่งแยกแล้วแต่ละขนาดแต่ละไซส์แล้วไปที่โรงงานหลังคากันร้อนปิงปอง เดี๋ยว ขั้นตอนของการผลิตโฟมเนี่ยนะครับจะต้องเอาเมล็ดพลาสติกเนี่ย มาขึ้นรูปมาบ่มก่อน มาบ่มให้มันพองเพราะปกติมันมาเนี่ยมันจะมาเท่าเม็ดทรายนะครับแล้วก็จะเข้าสู่เตานึ่งหม้อนึ่งหม้อนึ่งอันนี้นะฮะอันนี้ก็เรียกหม้อนึ่งนะ หม้อนึ่งเนี่ยจะต้องควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ จะเห็นไหมฮะจะอุณหภูมิอยู่ที่แปด แปดสิบสามองศา มันถึงจะ ไปนึ่งเม็ดโฟมให้ บวมขึ้นได้นะครับ แล้วก็จะต้องเป็นเมล็ดพลาสติกเป็นชนิดเกรด ไม่ลามไฟด้วยนะครับนะฮะพอหลังจากเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะออกมาเป็น แท่งแบบนี้ นะพอนึ่งเสร็จปุ๊บมันก็จะถูกดูดจากไซโลจากท่อท่อส่งขึ้นไปบน ไซโลสูงๆแล้วก็จะถูกอัดลงมาเป็นแท่งแบบนี้นะครับ เห็นไหมเครื่องจะถูกดันออกมาแล้ว ก้อนโฟมจะถูกดันออกมา แล้วก็จะถูกเครื่องเนี่ย ตัวดันเนี่ยดันขึ้นไปที่เครื่องเครื่องชั่งน้ำหนัก เพราะว่าน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยเนี่ยฮะ มันจะมีตาชั่งวัด วัดน้ำหนักอยู่ นะฮะ อ่าเดี๋ยวเราดูที่ว่าก้อนนี้มันหนักเท่าไหร่ นะฮะ อันนี้เครื่องชั่งน้ำหนักระบบดิจิตอลซึ่งมีความแม่นยำสูง เห็นไหมฮะอันนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบจุดแปด ถือว่าได้มาตรฐานของโฟมขนาดหนึ่งปอนด์ เพราะว่าหนึ่งปอนด์เนี่ยมันจะต้องมีน้ำหนัก ทั้งก้อนเนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบกิโลนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องจักรเครื่องอัด พ่นไอน้ำเข้ามาในบล็อก บล็อกนี้จะกว้างหกเมตร ยาวหกเมตรลึกหกสิบเซน อ่ะ บล็อกนี้จะถูกควบคุมด้วย ระบบคอมพิวเตอร์ เนี่ยเด็กมันไม่เข้าใจแปลภาษาอังกฤษก็เลยแปลหมุนให้มันเนี่ยขนาดสองปอนด์เท่าไหร่ cooling เท่าไหร่ นะ ceiling เท่าไหร่นะอันนี้พวกเกความวัดความดัน นะมันจะบอกค่าไว้หมด cooling เท่าไหร่เนี่ย heating เท่าไหร่ เนี่ย heating หนึ่ง heating สองหนึ่งเนี่ยมันจะบอกไว้ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งทำงานไม่สอดคล้องกัน ระบบอัตโนมัติมันจะถูกตัดและหยุดการผลิตทันทีถือว่าโฟมก้อนนั้นไม่ได้มาตรฐานนะครับ อันนี้ก็ อยากให้ท่านผู้ชมได้รู้ถึงว่า กว่าเราจะได้ หลังคาผนังพื้นมาแต่ละชิ้นเนี่ยกรรมวิธีผลิตเนี่ยมันซับซ้อน ยากแค่ไหนนะครับ นะ อันนี้คือเครื่องกำลังปิดฝา พอเครื่องปิดฝาเสร็จปุ๊บเม็ดโฟมที่จากไซโลนู้น จะถูกถูกจะถูกดูดด้วยท่อ จะถูกดูดด้วยท่อจะถูกดูดด้วยท่อไหลมาขึ้นมานี่นะ อ่าแล้วถามว่ามันบ่มได้ยังไงเอาไอ้น้ำมาจากไหนนี่ไอ้น้ำมันอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ boiler การต้มน้ำให้ เดือด และ เป็นไอ้น้ำถูกส่งเข้าท่อ เข้าตู้อบ เพราะว่าการที่จะทำให้ โฟมเป็นเม็ดได้เนี่ยมันต้องใช้ไอ้น้ำความร้อน สูงเป็นร้อยๆองศาขึ้นไปนะครับ กระบวนการผลิตอย่างก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นว่า เนี่ย ตัดออกจากก้อนแล้วก็จะมาตัดใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ตัดก็จะถูกควบคุมกำหนดความหนากว้างยาวของโฟมเนี่ย ด้วยจอแล้วก็จะควบคุมอุณหภูมิ เนี่ยนะต้องควบคุมอุณหภูมิความความร้อนของขดลวดอันนี้ด้วยถ้าขดลวดเส้นลวดความร้อนไม่พอเดี๋ยวเส้นลวดขาดก็จะ ทำให้การตัดโฟมออกเป็นแท่งแบบนี้เนี่ย ไม่ สม่ำเสมอนะฮะ แต่จากก้อนมาเป็นแท่ง แล้วแต่ขนาดที่เราต้องการนะครับ อันนี้โฟมที่สต็อกไว้ ถามว่าทำไมถึงยังไม่เอามาตัดเพราะว่ามันยังไม่ได้อายุมันมันต้องได้อายุก่อน นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูเม็ดโฟมตอนนึ่งนึ่งยังไงมาดู เนี่ยฮะ ตอนนึ่ง ตอนนึ่งนะครับเนี่ยนึ่งแบบนี้เนี่ย พอนึ่งเสร็จปุ๊บไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะดูด ดูดขึ้นไซโล ไซโลก็จะบอกว่า หนึ่งที ตัวนี้ตัวนี้ไปไซโลที่เบอร์ที่เท่าไหร่ แล้วถึงจะถูกดูดออกไป นะครับอันนี้ระบบ ป้องกัน safety ก็คือระเบิด ระเบิดถ้าเกิดมีปัญหา เรื่องไฟสมมติมันพวกลูกบอลเหล่านี้มันคือระเบิดตุ้มออกมาดับให้เราโดยอัตโนมัติทันทีเลยเรื่องความปลอดภัยความมาตรฐานของการผลิต เรามาที่หนึ่งกำลังกำลังขอมาตรฐาน ไอ เอส โอ อยู่นะครับคาดว่าอีกประมาณสองเดือนก็คงจะแล้วเสร็จก็จะได้เข้าสู่มาตรฐาน ไอ เอส โอ ภายในเร็วๆนี้ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู บ้านพักคนงานที่ใช้ หลังคาผนังปิงปอง อันนี้ก็คือเศษโฟมนะครับ เศษโฟมที่เราปาด ตัดตัดเขาเรียกว่าตัดเปลือกมันออกก่อน เนี่ย ตัดเปลือกมันออก เนี่ยเปลือกอย่างเงี้ย มันใช้ไม่ได้ถ้าใครอยากจะเอามามาไปทำอะไรก็มามาขนเอานะให้ฟรีเนี่ย เนี่ย สำหรับลูกค้าปิงปองมาขนเอาไปเลยเนี่ย เนี่ยถ้าไม่เอาเลยผมก็จะย่อยสลาย ให้มันเป็นของเหลวได้เขาเรียกระบบรีไซเคิล อันนี้พอเราตัดเสร็จเราก็จะเอามากองคอยไว้ตรงนี้ข้างนอกเพื่อให้มันระบายอากาศ เพื่อให้ไอน้ำอยู่ในนี้ ระเหยออกให้หมด แต่ไม่ต้องห่วงครับยังไงมันก็ ระเหยนะฮะระเหย ทีนี้พาจะพามาดูบ้านพักคนงาน บ้านพักคนงานผมใช้หลังคาใช้ผนังหมดคนงานบอก เนี่ย หนูไม่อยากจะออกจากห้องเลยมันบอกมันเย็นมัน นะ ไอ้พักให้เขาพักอย่างดีอย่างเย็นว่างั้นเถอะ ไม่ใช่เอาฝาไม้เอาสังกะสีไม่ได้ชี้ไปแอมแอมให้เขานอน คุณภาพชีวิตของคนเราก็ต้องมีความเท่าเทียมกันไม่ว่ารวยหรือจน นะครับไม่ใช่ว่าเห็นเขาเป็นคนงานไปทำแบบ ผู้ลูกขู่คังให้เขาอยู่มันก็ไม่ดีเขาทำงานให้เราเราก็ต้องให้สิ่งดีๆกลับเข้าไปแม้แต่ที่พักที่นอนเราก็ต้องทำอย่างดีให้เขาเนี่ยฮะออกมาเนี่ยเนี่ย นะเดี๋ยวพามาดูข้างในนี่ จากนี่ชนคารับหลังคาเลยเห็นไหมฮะเนี่ย ไม่ต้องไปใส่รัดคอเนี่ยเข้ามาเย็น เรามาดูห้องน้ำนี่ นะ เดี๋ยวก็จะมาบอกว่าทำไมมีหลายสีจังเลยไม่ใช่หรอกเอ่อต้องการที่จะให้มันเห็นหลายมิติหลากหลายเวลาลูกค้าใครเข้ามาดูก็จะได้ เห็นหลายอย่างด้วย อย่าลืมนะ ทุกวันนี้โลกมันร้อนขึ้นทุกวันทุกวัน ถ้าจะปลูกบ้านแปลงเมืองก็ คิดใหม่ทำใหม่ประโยชน์ประหยัดเย็นเห็นไหมฮะ อ่าแปรเนี่ยเห็นไหมฮะจากเนี่ย มาถึงเนี่ยสี่เมตร แล้วออกจากแปรตัวเนี้ยไปเนี่ย เมตรยี่สิบ เห็นไหมฮะ แล้วก็มาดูในห้องนอนเขาห้องนอนคนงานอ่ะห้องนอนหัวหน้าคนงาน เนี่ย โอ้โห เย็นสบายเลยเห็นไหมฮะ ขนาดแดดเปรี้ยงๆสี่สิบกว่าองศาเนี่ย เข้ามาอยู่ข้างในเนี่ย ไม่มีความรู้สึกของคำว่าร้อนเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยโอ้โห เนี่ยเรียนท่านเจ้าของกิจการทั้งหลายอยากให้ลูกน้องอยู่เย็นๆเนี่ยก็ทำอย่างนี้ให้เขาอยู่ นะครับ มันประหยัด แล้วมันก็ประโยชน์แล้วมันก็เย็น เออ